อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เอาละก่อนอื่นเลยเรามาอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนค่ะร็อบบี้ซิดนีอิลมันวัสุกนีฟามา อะไรที่เราอ่านทุกวันเราจะจำได้นะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเด็กๆพยายามอ่านดูอาทุกวันนะคะในชีวิตประจำวันเนี่ยอ่านทุกวันเลยเด็กๆจะได้จำได้นะเอาละวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะเด็กๆลองดูภาพเลยค่ะสวยมากเลยคุณครูก็ชอบนะเด็กๆชอบไหม รุ้งนั่นเองนะคะรุ้งภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย rainbow นะคะ rainbow รุ้งมีสีอะไรบ้างเรามาดูสีกันเลย ม่วงคราม น้ำเงินเขียว เหลืองส้มแล้วก็แดงนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่ารุ้งเกิดตอนไหนคะ เด็กๆรู้ไหม มีคนตอบถูกหลายคนรุ้งมักจะเกิดจาก หลังฝนตกใช่ไหมคะพอฝนตกแล้วก็ฝนหยุดแล้วก็จะมีรุ้งปรากฏขึ้นบนท้องฟ้านะคะเอาละเด็กๆก็สามารถสร้างรุ้งได้นะ เรื่องจริงลองดูไหมล่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปของหนูยิ้มหนูแย้มกันนะคะว่าหนูยิ้มหนูแย้มทำยังไงถึงได้ทำให้เกิดรุ้งได้เอาละไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นบับเบิ้ลหลายแบบมากเลยนะคะ นี่เลย
ได้เดี๋ยวให้คุณพ่อเทน้ำยาบับเบิ้ลใส่ลงไปก่อน
อันนี้น้ำยาบับเบิ้ลนะที่มากับกล่องของเขาเลย
ของเขา
ไม่ใช่ใส่ตรงนี้
แล้วเป็นของเราให้ด้วย
ใส่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นๆนะ
ใส่ตรงนี้ก่อนเราทำอันใหญ่ก่อนไง
เดี๋ยวเราพ่อทำมันใหญ่ก่อน
เดี๋ยวอันนี้นี่มันมีอันเล็กๆรอก่อน
อันเล็กๆรอก่อน รอคอยก่อน
ไม่เนี่ย
นะ
ลูกใหญ่จะมาแล้วนะ ดูนะ มาแล้วมาแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ว้าวว้าว
เอาแล้ว
เราใส่น้ำยาอีกไหม
ความหวังของ
เราใส่น้ำยาอีกไหม
อาศัยมาใส่มาเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวยิ้มแย้มเตรียมนะดูนะดูนะ
ความหวังมาแล้ว
ใครไม่ดูเดี๋ยวพลาดมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพึ่งจับให้มันแตกนะเข้าใจไหม
โอ้
โอเค
มายิ้มแย้ม ว้าว
แม่เพิ่งบอกว่าอย่าเพิ่งทำให้มันแตกดิ
สนุก
ให้ดูใหญ่ๆก่อน
โอ้
โอ๊ยเธอได้ไง
โอ้ เฮ้ยเอาแล้วนะยิ้มแย้ม โอ้ ว้าว เราเล่นทีละอันเดี๋ยวคุณพ่อเล่นให้ดูเนาะ
เห็นไหม ทำได้ไหมคะ
เดี๋ยวคุณพ่อทำให้ดูเราทำทีละขั้นตอนถ้าเราข้ามขั้นตอนอ่ะเดี๋ยวมันจะ ไม่สวยเยี่ยมว้าวมาแล้วมาแล้วว้าว พ่อรู้หรือยังโอ้ได้อีกแล้ว โอ้ โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ว้ายดู
เอาละทีนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมว่าเราสามารถเป่าฟองให้เป็นรุ้งได้นะคะเวลาที่เราเป่าฟองแล้วแดดมากระทบกับฟองของเราที่เป่าก็เลยกลายเป็นสีรุ้งเลยใช่ไหมคะและใน ศาสนาอิสลามนะรุ้งเป็นคำสัญญาจากท่านนบีนะคะเด็กๆมีประวัติศาสตร์จากท่านนบีองค์ก่อนๆก็คือท่านนบีนัวนะคะที่น้ำท่วมโลกนะคะรอให้น้ำท่วมโลกคนทุกคนตายหมดเลยหรือในสมัยนบีนัวนบีลูตนะคะที่แผ่นดินพลิกนะคะแผ่นดินพลิกแผ่นดินไหวแผ่นดินพลิกกบคนตายหมดเลยนั่นก็คือพวกเขาดื้อนะคะดื้อต่ออัลเลาะห์ไม่ละหมาดไม่เชื่อฟังอัลเลาะห์ก็เลยทำลายประชาชาติของท่านนบีนัวแล้วก็ท่านนบีลูตแต่ท่านนบีมูฮัมหมัดของเรานะคะผู้เป็นที่รักของเราเนี่ยท่านได้ขอดุอาไว้นะคะซึ่งอัลเลาะห์ก็ตอบรับด้วยนะคะโดยให้รุ้งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการขอดุอาต่อพระองค์ก็คือท่านนบีขอว่าไม่ให้อัลเลาะห์ทำลายประชาชาติของพระองค์นะคะอย่างเช่น สมัยนบีนัวหรือว่านบีลูตไม่ให้พลิกแผ่นดินหรือว่าไม่ให้น้ำท่วมโลกแบบนั้นนะคะอัลเลาะห์ก็รับคำวิงวอนของพระองค์ด้วยการให้สายรุ้งปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเป็นคำสัญญานะคะเห็นไหมว่าท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยรักพวกเราขนาดไหนเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเป็นเด็กดีนะคะแล้วก็ต้องขอดุอาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็กล่าวศอลาวาตถึงท่านนบีมูฮัมหมัดด้วยนะคะเอาละค่ะเราจะมาอ่านดุอาปิดประชุมพร้อมกันนะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์